สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งน้ำนะครับเนาะ น้ำยังบ่ทันได้ลดนะครับพี่น้อง ผมว่าสิลงไปเบิ่งฝาย <laughs> เตรียมเชือกเตรียมอุปกรณ์มานำ ไปดึงไม้ออกจากนานะครับเนาะ จากฝาย พี่น้อง น้ำท่วมนะครับ น้ำยังส่ำเก่าอยู่เด้ครับเนาะ เพราะว่าเขาลงเฟซลงไลน์มาว่า น้ำล้นสปริงเวย์อ่างเก็บน้ำนะครับเนาะ ตั้งแต่เมื่อคืนวานนี่นะครับ 6 ทุ่มนี่แหละเนาะ ประมาณนี้แหละครับเนาะ น้ำได้ล้นสปริงเวย์นะครับ น้ำจั่งบ่หยุดเลยพี่น้อง น้ำหลากมาตั้งแต่เทิงเขาพี่น้อง สิหลายมื้ออยู่ดอกพี่น้องเนาะ ผมว่าสิลงมาเป่งฝาย ผมก็เป่งบ่ทัน เพราะว่าน้ำมันมาเร็วเกินนะครับเนาะ มันอันตรายนะ แต่มื้อนี้ละ ไปเบิ่งก่อนว่าสิเป่งได้หรือบ่ได้นะครับเนาะ น้ำนะครับเนาะ น้ำยังส่ำกันกับมื้อวานนี่นะครับเนาะ แต่ว่าลดน้อยหนึ่งนะครับ ลดประมาณ 2 เซนหรือ 3 เซนนี่แหละนะครับพี่น้อง 2 เซนนี่แหละครับพี่น้องเนาะ น้ำลดจากมื้อวานนี่นะครับ แต่ว่าเนาะ น้ำก็ยังเต็มฝั่งคือเก่าอยู่เนาะพี่น้อง บรรยากาศนะครับ <laughs> เขาเดี๋ยวนี้นะครับ ถ้าเฮาลงไปยืนอยู่แปลงนานี่ บ่ยืนอยู่คันแทนะครับ น่าจะเพียงคอแล้วนะครับเนาะ เขาตอนนี้นะครับ เพราะว่าคันนาคันนี้นะครับ ผมเฮ็ดไว้ย่างลงไปห้วย ไปหาอยู่หากินเนาะ ป่านไว้นะพี่น้อง เอารถดันไว้บักใหญ่เลยเนาะพี่น้อง พอสมควรนะครับเนาะ ถ้าน้ำล้นคันนาคันนี้ก็น้ำก็ท่วมแล้วนะครับ เพราะว่านาผมมันต่ำแน่นะครับ ต่ำกว่าหมู่อยู่แถวนี้นะครับ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศนะพี่น้อง น้ำ ถามว่าข้าวเสียหายบ่ บ่เป็นหยังครับข้าวเนาะ เพราะว่าข้าวก็งามแล้วนะพี่น้อง ถ้าบ่ท่วมยอดข้าวนะครับเนาะ ฮอด 7 มื้อนะครับเนาะ ข้าวบ่เป็นหยังครับพี่น้อง สภาพหน้าฝายนะพี่น้อง เบิ่งบ่ได้ ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ พี่น้อง